กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการเด้อ
เออเอาเอาสาธุเจริญ
อืม
มันสิย้ำดิคือหมอมันไป เน้นเลขเงินหาว่าจังซั่น แต่อีเปิดข้อมูลแล้วบ่ได้เปิดดอกเอาสาธุเอา
ครับ
บ่
ว่าจังได๋
เอ้าคือเว้าคือเว้าค่อยแท้
เพิ่มมิกนะคะเพิ่มมิกนะ
ว่าอยู่บ่ได้ยิน
เมิมิก
เมื่อย
เสียง
จังหน่อย
บ่ครับ
ฮะ
เมื่อยบ่
ว่ามันเป็นน้ำเสียงฝน ฝนมันตกเรียกทางกะสีแห้งมันได้บ่ค่อยเพราะมันบ่ได้ติดเสียงเอโค
อืม
อ่า มันต้องเอโคใส่ ว่าจังไดเฮามันคือ
มาตามเลขซองห้าหมื่นในตารางค่ะ
อืมมันที่สิบสี่
ครับ
สิบสี่กับปล่อยไปแล้วสิบสี่ นี่เลขดับนี่เบิ่งเลขดับนำ ผู้ที่ซื้อก็ซื้อผู้ที่เอาไปซื้อก็เอาไปซื้อเลขดับผู้สายเขมรผู้สายเขมรดับเลขดัง
ดับเลขดัง
ดับเลขดังจักสิดับอยู่บ่อยู่หรือจักสิดับ ผู้สายเขมรเองก็บ่ฮู้จัก อืมเรื่องดับไว้ สถิติตามที่เฮ็ดมา ก็คือว่าคันว่าดับก็คือดับคันบ่ดับก็โพนั่นแหละ แถวยาวๆ สี่ห้าแปดเก้าไม่มาด้วยกันหนึ่งสอง
หกเจ็ดไม่มาด้วยกัน
หกเจ็ดไม่มาด้วยกัน หนึ่งสองสามไม่มาด้วยกัน
มันหนึ่งเขาบ่ท่านบ่ครับ
เออ
หนึ่งเขาบ่ท่านจ้ะ
สองสามสี่ไม่มาด้วยกัน
บ่หนึ่งแล้วข้านนี่ หนึ่งบาทข้าน
แปดเก้าศูนย์
หนึ่งเรียกหนึ่ง
เก้าสองห้าไม่มาด้วยกัน แปดหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองห้าหก
กินนิ่งแล้ว
แล้วก็ สองสามเจ็ดแปดไม่มา
โอ้กุ้งเนาะ
เก้าศูนย์หนึ่งไม่มาด้วยกันมาอย่างละหนึ่งตัวแต่ว่าประมาณน้ำกันปูยังคันหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งอยู่
ครับ
เจ็ดแปด เพราะว่าปูคัดลงไปใส่ชุดเต็มสิบสามชุด ในช่องตารางสี่เหลี่ยม งวดนี้ว่ามันวงกลมตัวไหนออกตัวนั้นจักสิออกหรือจักสิดังบ่ฮู้จัก
อืม
แต่ว่าโค้งสุดท้ายเราก็ต้องไปพิจารณาใหม่ และนี่คือ นี่ละผู้ใดก็ติดตามเลขตาราง เอาไปใช้ดุลพินิจพิจารณาณญาณเบิ่งซะก่อน
อาจสิมีเสียงฝนเด้อครับมื้อนี้ ฝนตก
อ่า ฝนตก มาด้วยฝนมาด้วยความอยู่เย็น ความชุ่มชื้น ความเย็น
มาด้วยแรงเย็น
เลข อ่าเลขวิ่งคือยังบ่ว่าไปบนไปล่างก็เลยวิ่งให้บนให้ล่าง เลขในช่องตารางสี่เหลี่ยมสองหกเจ็ดแถวบนน่าจะไม่มาด้วยกัน
ครับ
คือตามปูที่เรื่องเคยคลิปไปทุกคลิปเป็นบ่
ครับ
ท่านแถวบนปูจับไว้จังซี่น่าสิบ่มานำกัน นะ หรือปูว่ามักสิมาก็เอาไปซื้อก็บ่เป็นหยังสองหกสองเจ็ดก็เอาไปซื้อก็บ่เป็นหยังนะ อืม ข้างล่างศูนย์แปดเก้า อ่า น่าจะไม่มาด้วยกันแต่ปูของใจอยู่ตัวหนึ่งคือศูนย์แปดปูก็เรียกกันไว้
ครับ
อ่าปูกันไว้ศูนย์แปดอยู่ เลขวิ่งบนล่าง วิ่งหกกับศูนย์ น่าจะเป็นบนหรือเป็นล่าง แถวทางใต้วิ่งเจ็ดกับแปดน่าจะเป็นบนหรือเป็นล่าง แต่ว่าให้สังเกตเบื้องปูวงกลมบัดนี้ จักสิออกตัวนี้หรือออกตัวใหม่ ในช่องตารางสี่เหลี่ยมวงกลมไปหกแปดนั่นวะ
ครับ
อ่า เลขวิ่งวงกลมไปที่หกแปดที่กันนั่นบ่ หกแปดก็วงกลมไปแม่นบ่อ่า หกแปด วงกลมไปแล้ว เห็นบ่ ศูนย์หกอยู่ในตาราง ศูนย์บ่ได้วง แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์มาได้ กูก็เลยคัดออกจากช่องในตารางสี่เหลี่ยม กูคัดมาไว้อยู่ เหลืออยู่สิบสามชุด
ครับ
สิบสามชุดนี้ ในความมั่นใจก็คือว่าถือบนถือล่างคือเก่าเฮาแม่นบ่
เทิงบนเทิงล่างคือเก่า
เทั้งบนเทั้งล่างคือเก่า
ครับ
อ่า
อันศูนย์ศูนย์นี่สิบ่มาล่างบ่อันอันศูนย์ศูนย์ติดหน้านี่
บ่ฮู้จักคือกัน ศูนย์นี่บ่บ่ฮู้จักว่าสิไปบนหรือไปล่างแต่มันเด่นไว้แล้ว เด่นศูนย์ มีศูนย์เจ็ด เอ้ยศูนย์หกก็เด่นไว้แล้วศูนย์หก
ครับ
ศูนย์เจ็ดก็เด่นไว้แล้วศูนย์เจ็ดศูนย์แปดก็เด่นไว้แล้ว
ศูนย์สอง
อ่าศูนย์สอง ก็เด่นไว้แล้วศูนย์สอง ย่านมันไปเหมือนคืองวดที่เก้าสองที่เขาบอกวงกลมไว้แม่นบ่
ครับ
ก็เลยจับรัดไว้ให้ศูนย์สองเด้
เอา
อ่า ถ้าติดสามมีแค่หกสามเป็นตัวรองห้าเจ็ดเจ็ดกับห้ามาด้วยกันหนึ่งตัวก็เลยลงกันขายไปเพราะว่าลงคลิปไปแล้วค่ามันออกตัวนี้
ครับ
ว่าแต่มาหนึ่งตัวกับบแน่นอน สี่หก สี่เจ็ดก็ลงคลิปตองวดไปภายในสามชุดนี้ลงคลิปตองวดไปแล้ว เก้าหกเก้าเจ็ดเจ็ดแปด เนี่ยเจ็ดแปดก็วงกลมไปแล้วตามที่จริงว่าบ่มาน้ำกันย่านมันเป็นเลขพี่น้อง อ่า หกแปด ให้สังเกตเบิ่งว่า เลขในช่องตารางสี่เหลี่ยมมันไปตรงกับเลขเงินห้าง
ครับ
มันจริงกับตรงกับเลขเงินห้าง เนี่ย
แม่นครับ
มันตรงกับเลขเงินห้าง ตัวที่วงกลมไว้คือตัวชอบส่วนตัว ตัวที่ชอบส่วนตัวฟังเอาได อ่าคือบ่มักที่ตัววงกลมแต่ว่าตัวบ่วงกลมเราสามารถซื้อได้คือกัน เอฟจีแม่นผมบอกเราก็ซื้อได้คือกัน
ครับ อันตามวิเคราะห์เอื้อนห้างเนาะครับคือว่านี่เนาะ
อ่า
อันตัวนี้มันสิเป็น ตัวนี้นี่เก้ามันก็เด่นอยู่แล้วแม่นบ่
อืม
อืม
อืม เก้านี่บานที่นี่ก็มีหกแม่นบ่
อ่า อ่าอ่า
บานที่นี่อีกตัวหนึ่งที่ว่า
มันมันเป็นเจ็ดกับแปด
มันสิเป็นแปดแล้วก็คือสองไทยเด้เป็นแปดไทยกับสองไทยเด้
แต่เขาตีไปแล้วมันก็หลายตัว
ก็ยังว่า
ตีไปแล้วมันก็หลายตัวถ่ายคลิปไปอยู่แต่ว่ามันก็ดีคือเป็น มันเป็นแปดกับเจ็ด มันเป็นแปดกับเจ็ด เนี่ยเห็นว่า ศูนย์เจ็ดเก้าหกมันวะเนี่ย พนักเบิ่งแล้วศูนย์เจ็ดเก้าหกมันวะ ศูนย์เจ็ดกันหัวซักมาเป็นเจ็ดมันวะ
แม่นครับ
ศูนย์เจ็ดเก้าหกเนี่ยเห็นเบิ่งว่าเป็นที่ศูนย์เจ็ดเก้าหก
มันก็มีเบิดอยู่ในตาราง
แม่น แม่น บัดนี้ ตันเฮาเบิ่งกลับไปทางนี้ อ่า คันเฮาเบิ่งปีนฟังทางนี้แม่นบ่ ตัวนี้สิเป็นแปดคันเฮากลับหัวเบิ่งเป็นแปดได้เนี่ย
ครับ
อันศูนย์เจ็ดเก้าหกกันบ่คันเฮาเบิ่งทางนี้เป็นแปดไทยได้บัดเห็นบ่
ครับ
นี่ถอดหัวมาเป็นแปดไทย ก็เลยตีไปเป็นแปดไทย เนี่ยเฮาเบิ่งว่าเป็นแปดไทยเห็นบ่
ครับ
อ่าผู้ที่ตีเป็นสองก็เอาไป เราจะใช้ดุลพินิจเบิ่ง แต่สรุปแล้วก็คือ จับไว้ให้แล้วอยู่ในนี่แหละ จับไว้ให้แล้ว อยู่ในเลขซองเฮา
ค่ะอยู่ในซองเนาะค่ะเนาะ
อืม
เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อพี่น้องค่ะ แนวทางนะคะ เลขซองห้าหมื่นนะคะ ที่พี่น้องรอคอยเลขตารางนะคะเนาะ
อ่า อืม เอาไปจับเองวิ่นเอง
ค่ะ
ครับ
อย่าลืมว่าแถวข้างบน ของเฮาอ่ะ บ่มานำกันหรือสิมางวดนี้ก็บ่จักเพราะมันเป็นเลขดังเขาเจ้า
ครับ
สองเจ็ดเจ็ดสองเขาเจ้าสองหกหกสองมันก็เลขดังแต่ของผู้สายเขมรดับ มีสิดับผู้ก็บ่แล้วจัก
อืมค่ะ
นะแต่ว่าในความรู้สึกของผู้ถ้าสูตรตามที่คำนวณมาสี่สิบกว่างวดเนี่ยของผู้มันสิบ่มานำกัน
ค่ะ
ในคลิปเขาเคยเห็นกันอยู่บ่
ค่ะ
แต่ว่ามันหูสิมาก็บ่ฮู้จักเพราะมันดับหลายโพด
ค่ะ
แต่ภายใน ที่ผู้ประกบคู่ให้สิบสามชุด ผู้มักอยู่แปดคู่ มักแค่ตัวที่วงกลมไว้คือศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สี่หก สี่เจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ด หกแปด
ค่ะ
อ่าที่ผู้เนี่ยอยู่ตอนนี้คือมีเท่านั้น
ครับ
เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะค่ะชัดเจนนะคะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางนะคะเนาะ
อ่า อ่าอ่า สาธุเจริญพรกันผู้ติดตามเลข เงินห้างหรือว่าช่องตารางสี่เหลี่ยมของครูสายเขมร
ค่ะ
หรือที่ว่าสิเป็นเลขดับแต่คันว่าปูว่าดับ ก็ให้พากันใช้ดุลพินิจ คันผู้มักก็อย่าดับน้ำปูเอาไปซื้อน้ำ
ครับ
อ่าอย่ามาเสือปูมันเป็นแค่หมึกและปลายปากกา คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่าเฮาก็ต้องใช้ดุลพินิจเบิ่งนำไดเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าเฮาก็เฮ็ดหยังเฮาก็มีการลงทุนเอาที่ปูจับไว้หั่นสิบสามชุด หรือปูวงกลมตัวใดหลายก็มูพากันใช้ดุลพินิจเบิ่ง
ค่ะ
หกแปดปูกับวงกลมไว้ หกแปดเลขเด่นปูกับวงกลมไว้เน้นลงพี่กับหกแปดปูกับวงกลมไว้ให้ นะปูกับวงกลมไว้ให้ศูนย์หกปูกับวงกลมให้มาเนี่ยศูนย์เจ็ดปูกับวงกลมแล้วเนี่ยเห็นบ่เนี่ย อยู่ในนี่
ค่ะ
ได้ดุลพินิจเบิ่งอ่ะใต้นี่กับ เอฟ ซี แฟนพระประปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง กินอย่าให้บกตกอย่าให้ลงกินอย่าให้บกเกินหาดอย่าให้ขาดเกินว่าง สัพพะกาลังให้มันเต็มคือเก่าหวยประกันถูกผีถูกฝังจะตังมีใช้กันเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้าสาธุเจริญพรเด้อ
ส
สา
อ่าเฮงเฮงรวย
าธุ
ธุ
รวยปังปังยกช่องเลย